ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกันกับวันพฤหัสนะครับ ที่ 10 มกรา โอ้ กุมภา 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ได้มีโอกาสมาเปิดควายแม่สาวน้อยนะครับเด้อนะครับ แม่สาวน้อยครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับผมนะครับ อ่ะ ผมวิทย์ภูเขียวก็ลืมถามตัวล่ะ ว่าควายผู้ใด เอา ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อันมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมนะครับ ควายแม่สาวน้อยเพิ่นว่านะครับ เป็นผู้ใดอยู่บ้านใดอ้าย แนะนำปานชื่อจักหน่อยกันนะ
บ้านหนองแวงครับ
บ้านหนองแวงเนาะ
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวง
ครับ
อำเภอภูเขียวเฮานี่ตัว
ครับ อำเภอภูเขียวนี่นะครับ
นั่นแหละครับผมนะครับ แม่สาวน้อย ความสูงเท่าใดอ้ายนี่ตัวนี้
ความสูงนี่วัดได้ 123 ครับ
123 ครับผมนะครับ ควายเฮามีตำหนิหยังบ่
บ่มีครับ
เป็นเล็บแข้งเล็บขาดีเบิดเนาะ นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อนะครับ จังสิมาถามอ้ายลาวว่าลาวอยากได้หลายปานใดครับผมนะครับ อ่ะ เอาทั้งข้างมาจักหน่อยกันนะอ้าย ทั้งข้างมาโชว์จักบาทกันนะ เออ นะครับ ให้เพิ่นเบิ่งคักๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจจักหน่อยครับผมนะครับ ควายหน่วยก้านจังซี่นะครับ ความสูงส่ำนี้นะครับ เอา วิทย์ภูเขียวก็สิบ่เว้าหลายครับผมนะครับ สิถามอ้ายชายลาวว่านะครับ ลาวสิว่าหลายปานใด อ่ะ สิว่าหลายปานใดอ้าย ควายตัวนี้
อยากได้อยู่ 57 นี่ครับ
57 57 คือ
ครับ
5,700 บ่อ้าย
<laughs> 57,000 ครับ
โอ้ คือ 57,000 นะครับเด้อนะครับ ฟังบ่ผิดครับผมนะครับ เอา ขอเบอร์นะครับผม
094
094
273
273
5225
5225 นะครับ คันผู้ใดนะครับ สนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็อย่าช้าเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าช้าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของนะครับ ควายราคาต่ำแสนนะครับ ผู้ใดมีทุนหน่อยก็สามารถทักมาหาอ้ายชายเราได้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ